สำหรับวิธีแก้ปัญหาเลื่อยยนต์สตาร์ทไม่ติดนะครับ ให้ทำการนะครับ เทน้ำมันเชื้อเพลิงออกก่อนนะครับ นี่นะครับ หาอะไรมาใส่ไว้นะครับ เทออกให้หมดเลยนะครับ จากนั้นก็ปิดฝาถังนะครับ แล้วก็สตาร์ทนะครับ เปิดสวิตช์เปิดโช้คนะครับ สตาร์ท ได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็ทำการเติมน้ำมันเชื้อเพลิงลงไปนะครับ ปิดฝา เปิดสวิตช์เปิดโช้คสตาร์ท ลดโช้ค ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวิธีแก้ปัญหา เลื่อยยนต์สตาร์ทไม่ติดนะครับ ง่ายๆนะครับ ลองทำกันดูนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ